สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะ พี่ลำก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดินในกระถางค่ะสำหรับกระถางที่เราจะเปลี่ยนวันนี้นะคะ ก็มีบอนสีที่มีชื่อว่าชายชลค่ะ หลังจากที่เราเอฟบอนสีน้องบอนสีมานะคะ ได้หนึ่งวัน เราก็ทำการอบน้องบอนสีไว้ในแก้วอบแบบนี้นะคะ ผ่านไปหนึ่งวัน เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางบอนสีกันค่ะ เพื่อที่จะให้บอนสีของเรานะคะ มีต้นที่โตเร็วค่ะสำคัญนะจะทำให้บอนสีของเราเติบโตได้ไวยิ่งกว่าเดิมค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญหลักๆของเราในวันนี้นะคะ ที่จะทำให้บอนสีของเราโตเร็วค่ะ อันดับแรกนะคะพี่แรมก็จะเตรียมเป็นดินที่หมักจากใบก้ามปูแล้วก็ผสมมูลไส้เดือนค่ะ อันนี้พี่แรมก็ซื้อมาถุงหนึ่งประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นปุ๋ยจากมูลควายค่ะ และ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นใบมะขามแห้งค่ะ อันนี้นะคะก็จะทำให้บอนสีของเรานะคะ มีการเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เพราะว่ามะขามจะเป็นกรดอ่อนๆค่ะ แล้วเขาจะทำให้บอนสีของเรานะคะ มีการกัดสีได้ดีค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นตะกร้านะคะ อันนี้คือตะกร้าพลาสติกค่ะ เราจะเตรียมทำตู้อบบอนสีให้น้องนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นถุงพลาสติกค่ะ จะครอบตะกร้าไว้นะคะ แล้วก็จะทำเป็นตู้อบนะคะ อันนี้ถุงขนาดยาว สามสิบ นิ้วนะคะ แล้วก็กว้าง ยี่สิบ นิ้วค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกระถางนะคะ กระถางต้นไม้นะคะ มีขนาดความกว้างของขอบกระถางอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ เราจะเปลี่ยนกระถางจากเดิมก็คือกระถาง สี่ นิ้ว และกระถาง หก นิ้ว ที่บรรจุน้องชายชลไว้อย่างละต้นนะคะ จะเปลี่ยนมาเป็นกระถาง แปด นิ้วค่ะ ทำไมเราถึงเปลี่ยนจากไซส์เล็กๆ มาเป็นไซส์ใหญ่ก็เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนจากกระถางไซส์เล็กมาเป็นกระถางไซส์ใหญ่เนี่ย บอนสีก็จะโตเร็วด้วยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกระมังที่เราจะนำมาผสมกับส่วนผสมต่างๆนะคะ วิธีการผสมดินของเรานะคะ อันดับแรกเลย เราก็จะเตรียมกระมังมาหนึ่งใบค่ะ แล้วเราก็จะเทดินใส่ค่ะ เราก็ใส่ดินลงไปนะคะ ครึ่งถุงค่ะ เราใส่ดินลงไปครึ่งถุงค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูเราก็ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมูลควายค่ะ มูลควายนะคะ เราก็ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ค่ะ ใบมะขามแห้งค่ะ เราก็ใส่ลงไป ค่ะ ใส่ลงไปประมาณนี้ค่ะ แล้วพี่แรมก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้องชายชลมาเปลี่ยนกระถางค่ะ เราจะย้ายกระถางแรกก่อนนะคะ กระถางแรกที่เราจะย้ายก็คือกระถางน้องบอนสีชายชลที่มีขนาดกว้างอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ แล้วตอนนี้น้องก็มีใบละสองใบค่ะ แล้วก็จะมีความป้ายมาแล้วนะคะ สีแดงก็มาแล้วนะ เราก็จะ เอาส่วนผสมตรงนี้นะคะ ลงไปก่อน ประมาณครึ่งกระถางค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการคว่ำกระถางบอนสีลงค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พลิกขึ้นมานะคะ แล้วเราก็นำน้องบอนสีลงไปใส่กระถางได้เลยค่ะ ตักดินใส่ในกระถางได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ใส่ดินล้นกระถางนะคะ กระถางแรกเสร็จแล้วค่ะ กระถางต่อไปนะคะ เป็นกระถางที่สอง กระถางที่สองก็จะทำเหมือนกันค่ะ เราก็จะนำดินมาใส่ในกระถางก่อนนะคะ เราก็ใส่ลงไปประมาณค่อนกระถางค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้องบอนสีที่มีชื่อว่าชายชลกระถางที่สอง คว่ำกระถางลงค่ะ แล้วก็จับน้อง พลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็วางใส่กระถางได้เลย แล้วก็นำดินมากรบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กระถางที่สองเสร็จแล้ว เราก็จัดน้องบอนสีให้อยู่ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วกระถางที่สอง ต่อไปกระถางที่สามค่ะ กระถางที่สามก็ทำเหมือนกันค่ะ เราก็นำดินมาค่อนๆกระถางนะคะ แต่ไม่ถึงครึ่งกระถางนะคะ เราก็นำน้องบอนสีที่มีชื่อว่าชายชล กระถางนี้เป็นกระถางที่สามค่ะ ตอนนี้น้องก็มีสามใบนะคะ เราก็จับคว่ำออกมานะคะ ค่ะ ก็จะค่อยๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระถางนี้เป็นกระถางใหญ่ เราก็จะหงายขึ้นค่ะ แล้วก็จับน้อง มาวาง ในกระถางค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ นำดินมาใส่ในกระถางได้เลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะรดน้ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกระถางบอนสีไปใส่ในตะกร้า แล้วก็นำถุงพลาสติกหุ้มไว้ค่ะ ก่อนที่เราจะนำกระถางบอนสีลงไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำก่อนค่ะ น้ำที่เราเติมลงไปนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลงไปแช่ในตะกร้าได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรัดปากถุงไว้ค่ะ แล้วเราก็จะนำกระถางบอนสีทั้งสามกระถางนี้นะคะ ไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนกระถางน้องบอนสีชายชลทั้งสามกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำน้องบอนสีมาใส่ตู้อบตู้ใหม่สามตู้นะคะ ซึ่งก็เป็นตู้อบแบบง่ายๆค่ะ โดยการใช้ตะกร้าพลาสติกนะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกทำการอบบอนสีไว้ค่ะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมนะคะ ว่าบอนสีของเราที่ซื้อมาเลี้ยงเนี่ยจะมีลักษณะหรือว่าจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ